สวัสดีครับ Hobby Channel นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเกมในตำนานนะครับ Final Fantasy นะครับ อันนี้เป็นภาคหนึ่งนะครับ บนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ความพิเศษก็คือเป็นภาษาไทยเต็มรูปแบบนะครับ เป็นลิขสิทธิ์ของ Square Enix นะครับ เกม Final Fantasy ก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะทำลงบนตลับของเครื่อง Famicom นะครับ จะมีภาคหนึ่ง ภาคสอง ภาคสามนะครับ ในตอนนั้นจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ หลังจากนั้นภาคสี่ ภาคห้า ภาคหกนะครับ ก็จะเป็นของ Super นะครับ แล้วก็ เจ็ด แปด เก้า ของ PlayStation นะครับ แล้วก็ภาคสิบนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง รู้สึกจะเป็นของเครื่อง พี สอง พี สาม ไปเรื่อยๆนะครับ จนปัจจุบันนี้สิบกว่านะครับ สิบเท่าไหร่ก็ไม่รู้เยอะแยะมากนะครับ อันนี้ก็เป็นภาคปฐมบทของเขาเลยนะครับ ภาคแรกเลยนะครับ Final Fantasy เดี๋ยวจะเข้าไปในเกมให้ดูนะครับ อพอเราเข้าเกมครั้งแรกนะครับ เขาก็จะให้เราตั้งชื่อตัวละครนะครับ ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ เพื่อใช้ในการดำเนินเรื่องนะครับ ผมก็จะตั้งไปเลยนะครับ ส่วนใครที่ขี้เกียจตั้งชื่อนะครับ ก็จะมีให้กดปุ่มปุ่ม Q นะครับ คีย์บอร์ดนะครับ ก็จะเป็นการแรนดอมชื่อขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ ผมจะต้องการตั้งชื่อนะครับ ก็ตั้งให้ครบนะครับ สี่ตัวโอเค มาตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เลือกนะครับ ยืนยันนะครับ เสร็จสิ้นการตั้งชื่อนะครับ แล้วก็เกมจะเริ่มดำเนินนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ เพราะฉะนั้น Opening ต่างๆ เรื่องราวในการดำเนินเรื่องต่างๆ จะเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับ คราวนี้ก็ง่ายต่อการเล่นเกมแล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ เราจะไม่เข้าใจว่าเกมต้องการให้เราทำอะไรนะครับ ไอเทมต่างๆ เอาไว้ทำอะไรนะครับ ไอเทมบางตัวมีประโยชน์อะไรเราไม่ค่อยเข้าใจนะครับ คนที่เข้าใจคือ อ่าต้องไปดูในบทสรุปนะครับ ถึงจะรู้เรื่องนะครับ แต่ตอนนี้เป็นภาษาไทยนะครับ ดำเนินเรื่องสบายๆครับตอนนี้ ไปตามเมืองต่างๆ หาของหาอะไร รับคำสั่งอะไร อีเวนต์อะไร น่าจะง่ายขึ้นเยอะครับ นี่ครับ opening ของเขานะครับตอนนี้ เรียกว่าเกม อ่า เป็นเกม อาร์ พี จี ที่สุดยอดมากนะครับ ในยุค แปดสิบ นะครับ แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ ตอนนั้น ก็จะมี Final Fantasy แล้วก็ Dragon Quest นะครับ ที่เป็นคู่แข่งกันมาตลอดนะครับ จนมายุคหนึ่งครับ เขาก็มาจับมือกันนะครับ สองบริษัท รวมเป็น Square Enix ในปัจจุบันนะครับ อ่า นี่ครับ เนื้อเรื่องนะครับ เกริ่นนำขึ้นมาเป็นภาษาไทยทั้งหมด นี่ครับ <coughs> Final ช่วงแรกๆนะครับ ก็จะ เป็นเรื่องราวของพวกคริสตัลต่างๆนะครับ โอเค นี่ก็เป็น หน้าต่างแสดงให้รู้นะครับว่า ปุ่มต่างๆ เอาไว้ทำอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นปุ่ม Enter นะครับ ก็เอาไว้ยืนยันนะครับ แล้วก็ Backspace นะครับ เอาไว้กดย้อนกลับนะครับ แล้วก็ในกรณีถ้าต้องการให้วิ่งนะครับ วิ่งหนีตายนะครับ กดค้างนะครับ แล้วก็ปุ่มแท็บจะเป็นการเปิดปิดเมนูนะครับ แล้วก็ปุ่ม Q นะครับ เป็นการเปิดปิดแผนที่นะครับ แล้วก็ปุ่มนะครับ W S A D อะไรพวกนี้นะครับ เป็นการ control ขึ้นลงซ้ายขวานะครับ หรือว่าจะใช้ตัว ลูกศรคีย์บอร์ดนะครับ ใช้ได้เหมือนกันในการ control นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ จะเป็น ฟังก์ชันของเมาส์นะครับ ถ้าใช้เมาส์เล่นก็ คลิกปุ่มซ้ายนะครับ เป็นการยืนยันนะครับ คลิกขวาย้อนกลับ แล้วก็ตัว scroll นะครับ เอาไว้เลื่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวจะปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับ นี่ครับหน้าตา เดี๋ยวผมจะกดปุ่มแท็บนะครับ ปุ่มแท็บก็จะเอาไว้ตั้งค่าต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึงเป็น คำสั่ง เมนูต่างๆนะครับ เช่นไอเทมก็เอาไว้ดูของนะครับ ที่เวลาเรา ได้จากฉากต่อสู้นะครับ หรือว่าเข้าเมืองเก็บของ ไอเทมที่เป็น key หลักของการผ่านอีเวนต์นั้นๆนะครับ ก็จะเป็น อยู่ใน หัวข้อนี้นะครับ เอาไว้เล่นตอนตอนเล่นนะครับ เอามาเลือกใช้นะครับ แล้วก็จะมีเวทมนต์นะครับ เวทมนต์นี่เดี๋ยวเล่นไปสักพักหนึ่งครับ ตัวละครของเราพวก มนต์ขาวมนต์ดำอะไรพวกนี้เขาจะ มีเวทมนต์พิเศษตามเลเวลขึ้นมาให้เราใช้นะครับ แล้วก็สวมใส่ก็คือ เดี๋ยวพอเราเล่นไปสักพักหนึ่งครับ มันจะได้อาวุธนะครับ อาวุธพิเศษในฉากบ้างอาวุธจากร้านค้า อาวุธในตำนานอะไรพวกนี้เราก็เอามาสวมใส่ที่นี่ นะครับ ส่วนคำสั่งที่เขียนว่าดีที่สุดก็คือ ให้ ระบบให้คอมมันเป็นคนจัดการใส่อาวุธชุดเกราะ เครื่องป้องกันอะไรต่างๆที่ดีคิดว่าดีที่สุดใส่ให้เรานะครับ แต่ผมแนะนำว่า เลือกแบบสวมใส่เองสนุกกว่า เพราะว่าเราจะเลือกได้ว่า อาอาวุธชนิดนี้ เราต้องการใส่เราไม่ชอบอันนั้นอะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนของสถานะ ในส่วนของสถานะนะครับ ก็จะเอาไว้ดู ค่าต่างๆของตัวละครของเรานะครับ ว่าอยู่เลเวลไหนนะครับ มีพลังชีวิตเท่าไหร่ พลังคาถาเท่าไหร่ ความแข็งแกร่งความเร็วพละกำลังความฉลาดโชค พลังโจมตีความแม่นยำอะไรประมาณนี้ว่ามีเท่าไหร่นะครับ เอาไว้ดูสถานะนั่นเอง นะครับ ต่อไปก็จะเป็น คำสั่งตั้งค่าระบบนะครับ ในนี้นะครับ ก็ สามารถมาตั้ง option นะครับ ฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างอันนี้ระบบเสียงนะครับ ก็คือเสียงดังไปนะครับ ผมจะลดลงมาสักครึ่งหนึ่ง นี่ครับ โอเค เมื่อเสร็จแล้วก็กด ปุ่ม Tab นะครับ ปุ่ม backspace นะครับ ย้อนออกไปนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ เข้าไปลองเลือกใช้ดูได้เพราะว่าเป็นภาษาไทยนะครับ เข้าใจง่าย โอเค เดี๋ยวจะลอง ไปที่เนื้อเรื่องแล้วนะครับ อตอนนี้นะครับตัวละครของเรา เดี๋ยวน่าจะมีศัตรูโผล่มาอ่านี่ครับ เป็นฉากต่อสู้นะครับ ก็จะเห็นว่า เมนูต่างๆ เป็นภาษาไทยนะครับ โจมตีนะครับ เวทมนต์ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ แล้วก็ไอเทม นะครับ แล้วก็หน้าที่สองจะเป็นป้องกันแล้วก็หลบหนีนะครับ ศัตรูของเราตอนนี้ชื่อวูฟนะครับ มีสองตัวคือหมาป่านะครับ เดี๋ยวจะ ลองโจมตีดูนะครับ ยืนยันนะครับ เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็นภาษาไทย แล้วก็ ความเห็นส่วนตัวนะครับ เด็กๆน่าจะเหมาะนะครับ เด็กๆน่าจะเหมาะในการให้เด็กๆเล่น เพราะว่าเขาจะฝึกอ่าน ไปได้นะครับ แล้วก็จะเพลินเพราะว่าเป็นเกมนะครับ อ่านไปด้วย เล่นเกมไปด้วยนะครับ เพราะว่า เกมภาษา มันจะต้อง อ่านเนื้อเรื่องเข้าใจเนื้อเรื่องนะครับ ถึงจะดำเนินเรื่องต่อไปตามอีเวนต์ต่างๆได้นะครับ โอเคครับนี่แหละครับ กลิ่นอายความสนุกในยุค เก้าสิบ นะครับสำหรับคนที่เคยเล่นเกม Final ภาษาญี่ปุ่น ตอนนี้เป็นภาษาไทยเต็มรูปแบบแล้วนะครับ ไปหามาเล่นกันนะครับ รับรองครับไม่เสียใจ อ่าคนนี้ก็ level up แล้วครับ ต่อสู้มา สองสาม ครั้ง นี่ครับ หน้าตาของเกมนะครับ โอเค คลิปนี้ก็คงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังหาเกมภาษา สนุกสนุกมาเล่นนะครับ ย้อนยุคอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็รบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆได้ดูในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ